สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผมวันนี้ก็ได้นำอาหารที่แม่แม่ FC ได้ช่วยซื้อคุณยายบุญหลาย มาให้คุณยายคำแพงนะครับ แล้วก็ผมก็ได้นำไข่แล้วก็มีมาม่าปลากระป๋องมาให้คุณตาด้วยครับ ข้างในอันนี้ได้ตาไปยืนข้างใต้นี่ครับ ก็นำมาให้คุณตาครับผม คุณตาแก้วครับผม นี่ก็เป็นผลไม้นี่ครับอ่ะพ่อใหญ่ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ นี่คุณตาครับ ก็ได้นำผลไม้ไข่แล้วก็ปลากระป๋องมาม่ามาให้คุณตาด้วยแล้วก็นี่ก็เป็น
เอานั่นมาฝากไว้ก่อน เอานี่ให้สร้างก่อน
ผลไม้ครับ ครับ มาให้คุณตาแก้วนะครับ ก็มาให้คุณตาแก้วก็ อาหารที่แม่แม่ FC ได้ช่วยเหลือพังบุญหลาย แล้วก็ผมก็ได้นำมาให้ยายคำแพงด้วยนะครับ คุณยายคำแพงแล้วก็ฝากกดติดตามคุณยายคำแพง Channel ด้วยนะครับ พังคำแพง Channel ให้คุณตาแก้วด้วย ขอเวลานิดนึงผมจะมาช่วยคุณตาไลฟ์สดขายอาหารเหมือนกันนะครับ แต่ผมขอเวลานิดนึง ขอเวลาแบบปรับตัวก่อนครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยถนัดเยอะเท่าไหร่ ก็จะมาช่วยคุณตาไลฟ์สดขายอาหารเหมือนกันนะครับ แต่ขอเวลาสักระยะหนึ่งไม่นานครับไม่นาน แล้วผมจะนัดอีกทีหนึ่งว่าถ้าจะมาไลฟ์ให้คุณตาวันไหนก็ ผมก็จะแจ้งให้แม่แม่ FC ได้ทราบอีกทีหนึ่งครับ เพราะตอนนี้ก็คุณตาก็ลำบากอยู่เชือกเดียว ผมก็อยากช่วย คือผมมาช่วยคะแนนครั้งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มีอาหารมาให้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ผมก็นำคะแนนแล้วก็ได้นำผลไม้ที่แม่แม่ FC ซื้อที่แม่แม่ช่วยอุดหนุนคุณยายบุญหลายนะครับ แล้วก็ได้มาให้คุณตาแก้ว แล้วก็ผมก็ได้นำไข่ แล้วก็มีมาม่าปลากระป๋องมาให้คุณตาด้วย แล้วคงไม่นานนี้ผมก็จะมาไลฟ์สดขายอาหารช่วยเหลือคุณตาอยู่เหมือนกัน แต่ขอคุยปรึกษาคุณตาก่อนแป๊บนึงว่าคุณตายังไงนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะบอกแม่แม่ FC อีกรอบหนึ่ง ถ้ายังไงก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ครับที่ช่วยอุดหนุนคุณยายบุญหลาย แล้วก็ได้นำผลไม้มาให้คุณยายคำแพงเรียบร้อยแล้วครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องพังคำแพง Channel ด้วยนะครับ ให้กำลังใจคุณตาที่อยู่คนเดียวอยู่ที่เลเจนด์สยามแวะไปผ่านมาก็มาเยี่ยมคุณตาได้กับคุณยายอยู่ที่เดอะเลเจนด์สยาม ฝากกดติดตามช่องพังคำแพง Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับพ่อพลายเบิร์ดสวัสดีครับพ่อพลายเบิร์ดครับผม วันนี้น้าไก่ ลงไปอยู่ที่บ้านครับยังไม่ขึ้นมาครับวันนี้มาหาคุณยายคำแพงก็เลยได้แวะเข้ามาหา พลายเบิร์ดครับเลยก็เลยได้โทรก็เลยได้ถ่าย ให้แม่ FC ได้ดูครับผมพ่อพลายเบิร์ด คุณพ่อของพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม แดดร้อนมากครับ ที่พัทยา สวนนงนุช นี่ก็คุณแม่แสงดาว ลูกแสงดาวแสงเดือนครับ ลูกชื่อแสงเดือนบ่ นี่แสงเดือน นี่ก็แม่ของสมบูรณ์นาโนครับ แม่ของสมบูรณ์นาโน เห็นว่าเจ็บท้องจะคลอดลูกแล้วครับแม่ของสมบูรณ์ ครับสวัสดีครับ เห็นว่าจะคลอดลูกเร็วๆนี้นะครับแม่ของสมบูรณ์นาโน ส่วนนี่ก็น้องมากมีครับผม น้องมากมี สมบูรณ์นี่ ทองคูณแม่ของสมบูรณ์นาโน ตัวนู้นก็ น้องโอปอแฟมิลี่ น้องโอปอแฟมิลี่ ปอ ปอ โอ้ปอ ปอเอ้ยปอ ปอเอ้ยปอ นี่หลามานี่แล้วลูกเร็วหลาหลาน้อยมานี่เร็ว น้องโอปอ นี่ก็ ตัวเล็กอีกเชือกหนึ่งครับชื่อหยังบุ หลานี่ชื่อหยังให้หลาฮะ ตัวนี้ชื่อหยังฮะ ตัวนี้ดิตัวนี้ดิ ตัวนี้ชื่อพายซันเดย์ ซันเดย์ตัวนี้ชื่อเซตเดย์ <coughs> ตัวนี้ก็พลายซันเดย์นะครับ นมรอพลายซันเดย์ นี่ก็เป็นน้องมากมีครับ กำลังอาบน้ำ ฝากกดติดตามให้น้องมากมี Elephant Thailand ด้วยนะครับ กดเข้าไป น้องมากมี
เปิดช่องใหม่ครับ
ช่องใหม่ครับเพิ่งเปิดน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม ก็ฝากกดติดตามให้ น้องมากมีด้วย นี่เพิ่งย้ายเพิ่งแยกลูก
ครับเพิ่งแยกครับเพิ่งเข้าโรงเรียน
ครับเพิ่งเข้าโรงเรียนแม่เขาก็พังโบมา แม่เขาพังโบมาลูกก็น้องมากมีครับ แม่เขาก็ท้องอีกแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องพังมากมีElephant Thailand ด้วยครับผม
น้องมีบัดดีบัดดีแม่ FC ก่อนแล้ว
น้องมามีลามานี่ก่อนสวัสดีก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะ <laughs> กำลังเลย
สวยสวย สวยสวย
<laughs> กำลังเข้าโรงเรียนครับผม
กำลังเข้าโรงเรียนครับ
น้องกำลังเข้าโรงเรียนครับ
เพิ่งได้กอไก่
<laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละ
ครับ วันละนิดวันละหน่อย
วันละนิดวันละหน่อยไป อ้วนทวนสมบูรณ์ครับอ้วนตุ๊ปุเลย
เอา ไป
คุณเหมือนแม่เขาเลยครับอ้วนมาก น้องมากมี Elephant Thailand
ครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเปิดได้ประมาณ1 เดือนแล้ว
เดือนประมาณเดือนครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับผมนู่นนอนแล้ว นี่ครับความน่ารักของน้องเขา อ้วนตุ๊ปุ ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวช้างทุกๆช่องครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่ง ให้กับน้องมากมีด้วยครับผมเพราะผมบางทีผมก็ มาก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดช่อง ถ้ารู้ก็จะช่วยฝากช่วยให้ได้มียอดติดตามขึ้นครับผม ก็ทำที่เราทำได้ครับช่วยๆกันไป
ครับผมมาเบ้มามา
อ้วนแห้งขนาดแยกหมูลูกแยกแม่ข้าวเดียวยังอ้วนโอ้ยสั่งเลย
วัดมันติดรถบ่ผมว่ามันอ้วนก็อยู่แม่อีก
อ้วนกลัวแล้ว
ครับ
แม่กลัวอีก แต่สั่งอยู่นี่มันดีอย่างนึงหมอเขามาดูตลอดนะ
เขาพ่นฆ่าเชื้อ
ครับเขาดูแลดี
ทุกมือครับมือละสองรอบ
เขาคือช้างตัวเล็กที่นี่เขาทำความสะอาดเขาดูแลตลอดนะครับ เขาจะดูแลเรื่องการเป็นอยู่เรื่อง มีหมอมาดูแลตลอดนะครับ ช้างที่นี่
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อตลอดและทีนี้ช้างตัวเล็กๆที่สวนก็จะแข็งแรงครับโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยจะมีเข้ามาเพราะว่ามีหมอประจำดูแล ก็ช้างที่นี่ก็เลยแข็งแรงทุกเชือกแล้วก็สมบูรณ์ครับผม ฝากกดติดตามให้น้องเขาด้วยครับ น้องมากมี Elephant Thailand ครับผม ฝาก
เอาฝากเนื้อฝากตัว
หลานนี่ละสวัสดีจ้าก็ลูกมา
สวัสดีจ้ากันจ้าสวยสวัสดีจ้าจ้าจ้าสวย
น้องมีสวัสดีจ้าลูกก็
จ้าเอ้ย
เก่ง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 กำลังเข้าโรงเรียน
จ้ากำลังไงอ่ะยืน
ยืนไหนยืนก่อนลูกยืนก่อน <laughs> หนึ่งสองอึ๊บ
ยืนยืนยืน ยืน ให้สิยกไป
<laughs> เอาละได้สำนีก็โอเคแล้วละ
ครับ เหนื่อยแล้วน้อย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาดีแล้วดีแล้ว
ครับผม ครับ
ขอเป็นกำลังใจด้วยครับ บอกแม่ๆช่วยฝากแม่ๆ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องมากมี Elephant Thailand ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม